ทำยังไงดีใครก็ได้ช่วยฉันทีเจ้าฉันกลัวช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย SC เกมว้าวเจ้าลูกหมาน้อยแสนน่ารักตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กชื่ออะไรเหรอคะน้องชื่อผินเผินค่ะ เพิ่นเพิ่นีนี้กี่ขวบแล้วเออสี่ขวบแล้วค่ะเด็กดีถือว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะอออนี่ค่ะขอบคุณค่ะมาเพิ่นเพิ่นน่ากลัวจังเลยอ้ยทำยังไงดีอใครก็ได้ช่วยฉันทีเอ้ย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ดีแล้วฉันตกใจหมดเลยเด็กดี้ออไปหาคุณแม่นะไปเร็วเเมื่อกี้ขอบคุณมากนะฉันแค่กลัวว่าหมาจะได้รับบาดเจ็บว่าแต่เธอเธอ ไม่กลัวหมาแล้วเหรอเออนั่นสินะแปลกจริงๆทำไมจูดจูก็ไม่กลัวหมาแล้วนะออเออ,เอ,อกัวสวินฉันได้ยินมาว่าแผานกที่เก้าของพวกนายกำลังรับสมัครคนใช่ไหม จริงๆแล้วฉันเนี่ยชอบเกมทิปเปิลเอมากเลยนะแล้วก็รู้สึกอิจฉาเลื่อมใสแผนกที่เก้ามากเลยในเน็ตเนี่ยฉันก็วาดรูปอยู่บ้างเหมือนกันมีคนชอบมากเลยด้วยนะแล้วไม่เสียดายงานที่ทําอยู่ตอนนี้เหรอเอ้อไม่นะอืมงั้นคืนนี้นายมีเวลามาซ้อมด้วยกันไหมฉันไม่ว่าง ช่วงนี้นายกับเสี่ยวหมาหวางองนกันงั้นหรอฉันกับเขามีอะไรให้งอนกันเหรอหลังจากที่นายรู้ว่าเขามีคนแอบชอบก็เห็นได้ชัดว่านายไม่สบอารมณ์นี่จริงๆแล้วนายชอบเขาไม่ใช่เหรอฉันจะไปชอบผู้หญิงที่แม้แต่น้าก็ยังไม่เคยเห็นได้ยังไงก็ไม่แน่คุณแป,ปลกแแบบนายใครจะไปรู้ล่ะวะ ฉันน่ารู้อีกแล้วห้ากลุ่มสนทนาเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วอืมนันแหลปกติแล้วผู้หญิงทำอะไรข้ามปีกันเหรอฉันไม่รู้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงปกติสักหน่อยฉันคือผู้หญิงสวยอะอะไรของนายอยากเจอก็นัดเดทไปเลยสิอ้อ,อมคองทำไมเล่าฉันไม่ได้อยากเจอสักหน่อย